สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะในชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ การลบ ในเรื่องของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์ สำหรับเมื่อวานนะคะเราก็เรียนการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งหมื่น ไม่มีการกระจายนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน ไม่มีการกระจายหรือว่าไม่มีการยืมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างแรกของเรานะคะ ฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งหนึ่งเลี้ยงไก่ไว้ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตัว ต่อมาขายไก่ไป สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ตัว เหลือไก่กี่ตัวนะคะ ข้อนี้เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ โจทย์นี้นะคะจะพูดถึงฟาร์มเลี้ยงไก่นะคะ เดิมมีไก่อยู่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตัว แล้วก็เอาไปขายนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ตัว โจทย์เลยถามว่าเหลือไก่กี่ตัวนะคะ ถ้าเราอยากรู้เราก็ต้องเอามาลบกันนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ลบกับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ในการหาผลลบนะคะ ก็จะมีมากมายหลายวิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ คือการหาผลลบโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจาย เป็นยังไงนั้นมาดูกันนะคะ เราก็เอา หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตั้งนะคะ ลบกับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะคะ การหาผลลบในรูปกระจายนะคะ ทำอย่างไร ขั้นแรกนะคะ เราก็ก็กระจาย หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ ให้อยู่ในรูปของการกระจายก็จะได้ หกหมื่น บวก สองพัน บวก สี่ร้อย บวก สามสิบ แล้วก็บวก ห้า นะคะ ต่อไปก็มากระจายนะคะ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะคะ ก็จะได้ สามหมื่น บวก หนึ่งพัน บวก สองร้อย บวก สามสิบ แล้วก็บวก สี่ นะคะ แล้วเราก็มาจับลบกันเลยนะคะ เอาหลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็จะเป็น ห้า ลบ สี่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง นะคะ เอาหลักสิบลบกันนะคะ ก็จะได้ สามสิบ ลบ สามสิบ จะได้เท่ากับ ศูนย์ สี่ร้อย ลบ สองร้อย นะคะ ก็จะได้ สองร้อย นะคะ สองพัน ลบ หนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้ หนึ่งพัน นะคะ หกหมื่น ลบ สามหมื่น ก็จะได้ สามหมื่น นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบนะคะ เป็น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการหาผลลบโดยการลบทีละหลักนะคะ นะก็เป็น หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ลบกับหนึ่ง อ่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะคะ อ่า หลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะ ห้าลบสี่ นะคะ ได้ หนึ่ง สามลบสาม อ่า ได้ ศูนย์ สี่ลบสอง ได้ สอง นะคะ สองลบหนึ่ง ได้ อ่า หนึ่ง หกลบสาม ได้ สาม นะคะ อ่า ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งนี้นะคะ เหลือไก่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ตัวค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ โจทย์ก็คือ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า ลบกับ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะคะ ลองมาทำแบบกระจายกันก่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เราก็กระจาย เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดหมื่น บวก แปดพัน บวก เก้าร้อย บวก สามสิบ บวก ห้า นะคะ ต่อไปก็มากระจาย ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็จะได้ ห้าหมื่น บวก หกพัน บวก สี่ร้อย บวก สิบ บวก หนึ่ง นะคะ เราก็มาลบกันเลยนะคะ อ่า ห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับ สี่ สามสิบ ลบ สิบ นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ เก้าร้อย ลบ สี่ร้อย นะคะ ได้เท่ากับ ห้าร้อย นะคะ แปดพัน ลบ หกพัน นะคะ ได้เท่ากับ สองพัน นะคะ เจ็ดหมื่น ลบ ห้าหมื่น ได้เท่ากับ สองหมื่น นะคะ ดังนั้นนะคะ คำตอบของเราก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาผลลบโดยการลบทีละหลักกันนะคะ โจทย์เดิมเลยนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า ลบกับ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะคะ ห้า ลบ หนึ่ง นะคะ เท่ากับ สี่ นะคะ สาม ลบ หนึ่ง เท่ากับ สอง เก้า ลบ สี่ เท่ากับ ห้า นะคะ แปด ลบ หก เท่ากับ สอง เจ็ด ลบ ห้า นะคะ เท่ากับ สอง นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เหมือนกันเลยค่ะ อ่า สุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมใส่คอมมาด้วยนะคะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ